ใครคือตำรวจตัวจริงเพียงหนึ่งเดียว ที่จะได้เข้าไปลุ้นเงินแสนในรอบแจ็คพอตแล้วกลับมาสนุกกันต่อในช่วงหน้า สักครู่เดียวครับ
นี่ไม่ใช่เซรั่มบำรุงผิว แต่เป็นเซรั่มเปลี่ยนสีผม ใหม่โลแลนเนเจอร์โค้ดครั้งแรกของเซรั่มเปลี่ยนสีผมจากโลแลนเหนือกว่าด้วยสารสกัดควีนัวและ Botanical Oil Complex เปลี่ยนสีพร้อมช่วยบำรุง สีผมสวยเสมอทุกเส้น ใหม่โลแลนเนเจอร์โค้ด
วันนี้ผมไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะครับ แต่เป็นผู้ใช้จริง ผมเคยคิดนะครับว่าไอ้เรื่องร้ายๆเนี่ยคงไม่เกิดขึ้นกับเราหรอก จนอยู่มาวันหนึ่งครับ ขโมยขึ้นบ้านผม ผมเลยเป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวขึ้นมาเลยครับ ผมมองหาอะไรที่มากกว่าแค่ ซี ซี ที วี ที่จะทำให้ผมอุ่นใจ และซีคอมนี่แหละครับ ระบบความปลอดภัยครบวงจร ที่มีมืออาชีพคอยปกป้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังรักษาความเป็นส่วนตัวของครอบครัวของผมด้วย I am ซีคอม
กังวลเรื่องกลิ่นเหงื่อเหรอ ก้าวใช้นี่ ใหม่ Protex Perfume Peony ทับทิม ช่วยปกป้องกลิ่นกาย สิบสอง ชั่วโมง
ปีโป้กัมมี่เยลลี่รสผลไม้
กัมมี่ปีโป้ปีโป้กัมมี่อร่อยแบบนี้ปีโป้กัมมี่กัมมี่ปีโป้ปีโป้กัมมี่ ยิ่งเคี้ยวยิ่งสนุกปีโป้กัมมี่
ปีโป้กัมมี่เขียวสนุกเขียวอร่อย
ใช้เทพไทยมาหลายปีพูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
แอทแทกใหม่สารพัดคราบหนักจัดการง่าย ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้แค่กดซัก แอทแทกใหม่ มี Micro Wash Technology สลายคราบหนักเหนือขั้น คราบหนักกดซักได้เลย แอทแทกใหม่
พี่อาชีครับ ช่วยอธิษฐานให้ปันได้เจอพี่อาชีด้วยนะครับ
ขอโทษครับ
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้เลิกยุ่งกับเก่ง เตรียมรับมือกับปีศาจในตัวพี่ได้
บอกน้ำปรางเลิกยุ่งกับไหมให้ได้ก่อน แล้วเราค่อยมาคุยกัน ในเมื่อกรรมมันไม่ทำงานแพรก็จะเป็นคนลงมือทำมันเอง
กล้าทำขนาดนี้เตรียมตัวพบกับความชิบหายได้เลย
แค้น ทุกวันพุธและพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ไหวออกมาเฮ้ย เฮ้ย
เกต
แล้วถ้าคนที่คุณแพงต้องจับคู่ด้วยเป็นผมนะครับ คุณจะเลือกใครระหว่างผมกับปุริม
อย่าบอกนะว่าเพิ่งนึกออกว่าวันนี้วันเกิดตัวเอง แล้วทำไมคุณไม่บอกอะว่าวันนี้วันเกิด
ก็มันไม่ได้สำคัญอะไร
มันสำคัญมากนะเป็นหนึ่ง
คุณ
คุณแพง
คุณแพงชอบผมเหรอครับ
มาตาลดา คืนพรุ่งนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
กาแฟสำเร็จรูปเขาช่อง จากเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพ ผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับเขาช่อง เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่ roast สายเข้มต้องลองนะคะ
ข้างในนั้นนี้มีน้ำชุ่มคอ ไม่ใช่เบียร์ไม่ใช่ไวน์แต่เป็นสาเก
ครบเครื่องทุกเรื่องราวเกาะติดทุกสถานการณ์ เรื่องไหนดี ข่าวไหนเจ๋ง ต้อง The Red Ribbon
จริงเหรอ
ไม่เชื่อ งั้นดูนี่ เศรษฐกิจการเมืองบันเทิงเทคโนโลยีกีฬาอาหารสุขภาพท่องเที่ยวของแปลกของแพงของว้าวหรือหนึ่งเดียวในโลกเราก็มี เห็นยัง บอกแล้วครบทุกเรื่อง ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ เรื่องราวเจ๋งๆ สามารถเข้าไปกดไลค์และกดติดตามเพจ The Red Ribbon กันได้เลยนะครับ
เติมคุณค่าให้เช้าที่ดี ด้วยโปรตีนจากไวตามิล ยาย ให้ผมช่วยนะ เริ่มต้นสิ่งดีๆ เติมโปรตีนจากไวตามิลกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
ลองหรือยัง วิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึโฟมนุ่ม คุณค่าแน่น ผิวดูเด้ง หอมติดผิว
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ zinc บวกวิตามินซีและ E ดื่มง่ายเพียงละลายในน้ำ ประกอบไปด้วย zinc วิตามินซี วิตามิน E และอินูลินนำเข้าจากเยอรมัน วางจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย ชาหมักคอมบูชา บีทาเก้น ห้างสรรพสินค้ากรุงทองพลาซ่า ด้วยเรื่องราวของนักเลงที่บ